สวัสดีครับ คลิปนี้มาชม เหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดวังสรรพรส พิมพ์จับบาตรน้ำมนต์นะครับนั่งจับบาตรน้ำมนต์ปี2529ไหนๆก็มาใส่เหรียญละไม่อีกสักองค์นะครับ เหรียญรุ่นนี้บางท่านเรียกว่าเหรียญสารพัดนึก เหรียญรุ่นนี้สร้างปี 2529 เข้าร่วมปลุกเสกในพิธีคงสวัสดิ์ในปี 30 นะครับ มีสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับ เสด็จมาเป็นประธานในพิธี ณ วัดกลางจังหวัดจันทบุรี เหรียญนี้มีประสบการณ์มากมายครับ มาชมกันนะครับ นี่ครับด้านหน้า หลังครับ แล้วก็ กรอบตัด โอเคมาลงกล้องกันนะครับ พระเหรียญความคมชัด ต้องชัดครับ นี่ครับ หลวงพ่อคง วัดวังสรรพรส ท่านสำเร็จวิชารู้สึกจะ วิชาเสือสมิงนะครับท่านจะเก่งทางด้านเสือ อีกเกจิหนึ่งเลยทางจังหวัด ทางภาคตะวันออกนะครับของจังหวัดจันทบุรี ถ้ามีเสือก็คือแบบถ้าเป็นยุคหลังก็หลวงพ่อเปิ้ล หลวงพ่อถ้าเป็นเก่าๆก็หลวงพ่อปาน แต่ก็คือต้องมีหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรส พ่วงเข้าไปด้วย อาจจะมีหลวงพ่อสุดใช่ครับมีหลวงพ่อสุดอีกองค์ หลวงพ่อคงก็ ยุคหลวงพ่อสุดแหละครับท่านก็เก่งวิชาเสือ เหมือนท่านจะสำเร็จวิชาเสือสมิงมาจากอาจารย์ท่าน ท่านก็เลยจะมักจะมีเสือ ในเหรียญท่านเสมอ โอเคครับ กดติดตามได้นะครับ ดูกันว่า คลิปต่อไป จะเป็นพระอะไร ที่จะมาให้ชมนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ